รอ นะรูปเหมือนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าปางเปิดโลก องค์ที่หนึ่ง นะสำเร็จเสร็จสิ้นไปได้ด้วยดี
ตอนนี้ขึ้นมาบน ยอดเขา
เราจะมีการทอดถวาย
วัดถ้ำผาลังหมี
ผ้าป่าสามัคคี
อำเภอโนนมะปราง
แล้วก็สำหรับ
จังหวัดพิษณุโลกแล้วครับ
มือนี้ ในช่วงเช้าก็คงสิมี
ในยามเช้า
พิธีการทางพระพุทธศาสนา
6 นาฬิกากว่าๆของวันที่ 16 เมษายน
มีการทำบุญใส่บาตร
2568 ครับ
ในช่วงเช้าอีกเช่นเคย
วันนี้จะเป็นวันที่จะเดินทางกลับ
แล้วหลังจากที่พวกเรา
นครราชสีมาวัดปอแดง
ได้ถวายภัตตาหาร
หลังจากที่ได้มา
ทำบุญใส่บาตร
พักอยู่ที่
เสร็จเป็นที่เรียบร้อย
วัดผาลังหมี 3 คืนด้วยกัน
เวลา 9 โมงเช้า ก็จะได้เริ่มพิธีการ
โดย มีท่านอาจารย์สุพจน์
ในการรอ
วิสุทโธซึ่งเป็นพระลูกศิษย์ ที่เคยอยู่วัดปอแดง
พระพุทธเจ้าปางเปิดโลกองค์ที่สอง
บ้านท่านอยู่ที่นี่จำพรรษาที่นี่
เพราะฉะนั้นมื้อนี้ก็
ได้ไปเข้าคอร์ส
ขอประชาสัมพันธ์
กรรมฐานวิปัสสนาท่านอาจารย์โกเอนก้าด้วยกัน
ให้เชิญเจริญพรญาติโยมทุกท่านทุกคน
เมื่อออกจากคอร์สแล้วก็
ผ
มาแวะพักที่นี่
ู้ที่อยู่ในบ้าน
ร่วมงานสงกรานต์
บางคนก็กำลังสิกลับมื้อนี้
ร่วมงานพระป่า ร่วมงาน เทปูนหล่อ
แต่ไหนละก่อนสิกลับกรุงเทพ
พระพุทธเจ้าเปิดโลก
มาร่วมบุญร่วมกุศลกันก่อน
แล้วก็พระศรีวลี ตอนนี้เราอยู่บนด้านบน
มาร่วมเอาบุญใหญ่เพื่อรอ
ที่ประดิษฐานองค์ พระพุทธปฏิมา
รูปเหมือนองค์แท่นในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา
เรียกว่าสมเด็จองค์ปฐมครับ พุทธเจ้าสมเด็จองค์ปฐม
ผ่อนคลายเอาบุญเอากุศลก่อนจะกลับ
ความสวยงาม ก็อย่างที่
ฉะนั้น
ท่านจะได้เห็นในภาพนะครับ
มื้อนี้ก็คงสิ มีการสรงน้ำพระเป็นมื้อสุดท้าย
โมทนาสาธุ
แล้วก็มีการก่อ
เป็นนิมิต
องค์เจดีย์ทราย
ที่เป็นกุศลกรรม
ก่อองค์เจดีย์ทรายในช่วงตอนแรก
ติดใจ ติดตาติดใจในองค์พระพุทธปฏิมาของสมเด็จองค์ปฐม
แล้วก็มื้ออื่น วันที่17ก็คงสิมีการทำบุญ
ที่ท่านได้เห็นอยู่นี้นะครับ
ตอนเช้าถวายเจดีย์ทราย
เมื่อ ได้มีการ ลงสีทอง
ก็ถือว่า
เหลืองอลาม
เสร็จสิ้นในช่วงเทศกาลสงกรานต์
ตั้งอยู่บนยอดเขา ของวัดผาลังหมีแห่งนี้
ของบ้านเรา ก็ถือว่า
ตอนนี้ก็กำลัง
ปีนี้เป็นปีพิเศษอย่างที่เคยประชาสัมพันธ์
ทาสีแล้วก็ทำขอบกำแพงครับ ก็จะต้องใช้งบประมาณอีกพอสมควร
เราได้มี การหล่อพระ
ก็มีศรัทธาญาติโยมชาวบ้าน
เป็นองค์
ผู้ที่มีศรัทธาผ่านไปผ่านมาบริเวณนี้
ที่เป็นไปยาก ให้เห็นองค์ต้นเก่ามีศรัทธา
ขับรถผ่านไปผ่านมาก็จะเห็น สมเด็จองค์ปฐม
มาร่วม
หรือว่าหลวงพ่อใหญ่พระใหญ่
เราก็ได้มีโอกาส
ตั้งเด่นสง่าน
ที่ได้ มา ร่วมหล่อร่วมเท
มองมาจากที่ไกลๆก็จะเห็นสีเหลืองทองอลาม
เข้าได้ร่วมบุญกัน
เกิดความปีติเป็น
คนละ5 บาท
พุทธานุสติในการเจริญพระพุทธคุณระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า
10 บาท 20 บาทก็ถือว่า เฮาเป็นส่วนหนึ่ง
ระลึกถึงคุณความดีของพระพุทธเจ้า
ที่ได้ร่วมบุญ
เป็นพุทธานุสติกรรมฐานได้
เป็นผู้ที่ได้ร่วมส
บุคคลผู้เจริญพุทธานุสติกรรมฐาน ยังศรัทธาให้เกิดขึ้น ยังความตั้งมั่นของจิตคือสมาธิให้เกิดขึ้น ย่อมเป็นไปเพื่อความหลุดพ้นได้เช่นเดียวกัน พุทธานุสติกรรมฐาน ระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า ตอนนี้เราเอา พระพุทธปฏิมาที่อยู่ด้านหน้านี้เป็นนิมิต ติดอยู่ที่ใจของเรา แต่เราจะไม่เอาแต่เพียงภาพติดตาติดใจอย่างเดียว ให้เอาคุณธรรมความดีของพระพุทธเจ้า โดยเฉพาะก็คือเรื่องของการสั่งสมบารมี 10 ทัศ 10 ประการด้วยกัน มีอะไรบ้างบารมี 10 ทัศ 10 ประการ หนึ่งคือท่านเป็นผู้ให้เป็นผู้เสียสละ ให้ตั้งแต่ที่เราได้ทราบข่าวว่า ท่านบำเพ็ญ พระโพธิญาณเพื่อสำเร็จเป็นสัมมาสัมพุทธเจ้า ชาติสุดท้ายทรงเป็นพระเวสสันดร สละให้ทานช้างให้ทาน บุตรให้ทานภรรยา แม้กระทั่งชีวิตพระองค์ก็สามารถให้ทานได้ เพื่อความมุ่งหวังก็คือ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า การได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าช่วยรื้อถอนสัตว์ หรือขนสัตว์ออกจากสังสารวัฏการเวียนว่ายตายเกิดให้ได้มากที่สุด ศีลพระองค์ก็ทรงรักษาศีลอย่างเคร่งครัด เนกขัมมะพระองค์ก็ทรงได้ออกผนวชออกบวช เพราะเห็นโทษจากกามสุข นะพระองค์ทรงอยู่ในกามสุข 29 ปี เมื่อเห็นเทวทูตทั้ง 4 คนแก่เจ็บตายสมณะ จึงเป็นเหตุให้บารมีเก่าของพระองค์ ที่พระองค์สั่งสมไว้ มาทำให้พระองค์ทรงไตร่ตรองพิจารณาแล้วว่าถ้าอยู่ทางโลกโอกาสที่จะได้พ้นจากความทุกข์ความเกิดแก่เจ็บตายเป็นไปได้ยาก จึงได้เสด็จออกผนวชออกบวชเป็นเนกขัมมบารมี แล้วก็บำเพ็ญ ปัญญาบารมีวิริยะบารมีความเพียรอย่างยิ่งยวดในสมัยนั้นใช้เวลาถึง 6 ปีในการบำเพ็ญทุกขกิริยา แล้วก็มีสัจจะพระองค์ทรงตั้งสัตยาธิฐานสัจจะพร้อมกับอธิษฐานบารมีความตั้งใจที่แน่วแน่ จะนั่งที่โพธิมณฑล โดยไม่ลุกไปไหนถ้าไม่ได้ตรัสรู้บรรลุธรรมเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แม้เลือดเนื้อจะเหือดแห้งเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก พระองค์ก็จะทรง ไม่ลุกไปไหน จะทรงประทับนั่งเจริญภาวนา เริ่มตั้งแต่เจริญอานาปานสติ ระลึกรู้ดูลมหายใจ ตามรู้อยู่ในกายเวทนาจิตธรรมของพระองค์ จนกระทั่งจิตของพระองค์ก็ค่อยสงบระงับลง เมื่อจิตสงบตั้งมั่นในขั้นปฐมยาม พระองค์ก็ทรงได้บรรลุ เรียกว่าเป็นบรรลุปุพเพนิวาสานุสติญาณ ญาณระลึกชาติได้ว่า พระองค์ทรงเคยเวียนว่ายตายเกิดมา นับภพนับชาติไม่ถ้วน เกิดเป็นนั้นเกิดเป็นนี้ เรียกว่าเวียนว่ายตายเกิดมา นับภพนับชาติไม่ถ้วน ในมัชฌิมยามพระองค์ทรงบรรลุจุตูปปาตญาณ ญาณหยั่งรู้ว่าเมื่อสัตว์ทั้งหลายตายแล้วไปเกิดที่ใดด้วยอำนาจของแรงกรรม ถ้าหากว่าเราสั่งสมสิ่งที่เป็นกุศลกรรมคุณงามความดี เราก็มีสุคติเป็นที่หวังที่ไปได้ แต่ถ้าบุคคลใดไม่ได้สั่งสมคุณงามความดีทำแต่สิ่งที่เป็นบาปอกุศลกรรม ก็มีทุคติเป็นที่ไป พระองค์ทรงหยั่งรู้ด้วยญาณคือจุตูปปาตญาณ จนกระทั่งในยามสุดท้ายปัจฉิมยาม ยามใกล้รุ่ง พระองค์ก็ทรงได้บรรลุอาสวัคยญาณ ญาณเป็นไปเพื่อ ความพ้นทุกข์การออกจากทุกข์ เป็นไปเพื่อขจัดอาสวะกิเลสความโลภโกรธหลงทั้งหลาย ดุจพระจันทร์ในวันเพ็ญพระองค์ก็ทรง จิตพระองค์ทรงสว่างไสว เหมือนพระอาทิตย์ในยามเช้าไม่มีสิ่งใดที่มารบกวนจิตของพระองค์ ความสว่างไสวของจิตที่พระองค์ทรงบรรลุธรรม เรียกว่ากำจัดอวิชชาจนกระทั่งเกิดวิชชาเกิดญาณหยั่งรู้ว่ากิเลสสิ้นแล้วภพชาติสิ้นแล้ว นะเป็นเหตุให้พระองค์ทรงได้บรรลุพระสัมมาสัมพุทธญาณอย่างสมบูรณ์ เช้าวันนี้เราขึ้นมาบนยอดเขา ของวัดผาลังหมี อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก ก่อนที่จะได้อำลาจากที่วัดแห่งนี้เพื่อที่จะได้เตรียมตัวเดินทางกลับจังหวัดนครราชสีมาวัดปอแดงสืบต่อไป ขอท่านทั้งหลายที่กำลังติดตามรับชมอยู่จงอนุโมทนาบุญด้วยเนาะ วันนี้ก็จะยังมีการหล่อพระพุทธเจ้าเปิดโลกอีกหนึ่งองค์ ที่นี่ก็จะมีลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็มีศรัทธาญาติโยมผู้ที่มีศรัทธามาร่วมงานสงกรานต์มาร่วมพระป่าแล้วก็ร่วมหล่อ สร้างองค์พระพุทธปฏิมา ทั้งพระศรีวลี คนไหนที่ไม่อยากอดอยากยากจนนอกจากเป็นผู้ให้ทานแล้วก็ สร้างพระศรีวลีหรือว่า มีศรัทธาในพระศรีวลีกันในคุณธรรมของพระศรีวลีแล้วก็ดำเนินตามแบบอย่างท่าน ก็เป็นเหตุให้เราได้ไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จนเหมือนพระคุณธรรมของพระศรีวลี ก็เราจะได้ นมัสการองค์พระพุทธปฏิมาองค์นี้นะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธบูชา มหาเตชะวันโต ข้าพเจ้าบูชาพระพุทธเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีเดชและเดชะ ธัมมบูชา มหาปัญโญ ข้าพเจ้าขอบูชาพระธรรม ขอให้ข้าพเจ้ามีปัญญาอันยิ่งใหญ่ สังฆบูชา มหาโภควโห ข้าพเจ้าขอบูชาพระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลาย ขอให้ข้าพเจ้าอุดมด้วยโภคทรัพย์สมบัติ มีสวรรค์สมบัติ มีพระนิพพานสมบัติเป็นที่สิ้นสุด การเวียนว่ายตายเกิดสืบต่อไป ขอการบูชากราบไหว้ พระพุทธปฏิมาองค์สมเด็จองค์ปฐมที่เราอยู่เบื้องหน้านี้ ด้วยอานิสงส์ที่เราทั้งหลายมีจิตศรัทธามีความเลื่อมใส ขอน้อมบูชาสักการะ ด้วยอานิสงส์แห่งการน้อมบูชาสักการะของข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอจงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคาพยาธิ ให้ตั้งมั่นในศีลในธรรม ในสติสมาธิปัญญา ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยได้มีดวงตาเห็นธรรมบรรลุมรรคผลนิพพาน ตามพระองค์ท่านโดยไม่เนิ่นช้าด้วยเทอญสาธุสาธุอนุโมทามิ อนุโมทนากับทุกคนทุกท่านนะครับ ในยามเช้าวันนี้ขอให้ทุกท่านเป็นผู้มามืดไปสว่าง เป็นผู้มาสว่างแล้วก็ไปสว่างให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยธรรมะคำสอนมีพระธรรมนำชีวิตคือสติสมาธิปัญญา ให้ได้เข้าถึงความพ้นทุกข์คือมรรคผลนิพพานด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญอนุโมทนาสาธุครับเดี๋ยวเจอกันที่วัดปอแดงนะครับ
เธอคือกัลยาณมิตร เธอมีดวงจิตที่แสนสดใส เธอคือน้ำฝนที่หล่นจากใจ เธอคือดอกไม้ณกาลเวลา เธอคือสีสันเพลิดเพลินนารายเธอคือความหมายที่ฉันมองหา เธอคือชีวิตที่เปี่ยมชีวา เธอคือมนตราในความทรงจำ เบิกบานกับการรับใช้เพื่อนมนุษย์ จรรยาสูงสุด โพธิสัตว์สัม ทุกๆพระองค์ถ้าทรงกระทำดังเข็มทิศนำโลการมเย็น เธอทุกคนคือโพธิสัตว์ ดวงจิตสวัสดิ์มุ่งดับยุคเข็ญ ชีวิตมีค่าถ้าหากบำเพ็ญ บารมีเป็นโพธิสัตว์เอ่ย เบิกบานกับการรับใช้เพื่อนมนุษย์ จรรยาสูงสุด โพธิสัตว์สัม ทุกๆพระองค์ ถ้าทรงกระทำดังเข็มทิศนำโลการมเย็น เธอทุกคนคือโพธิสัตว์ ดวงจิตสวัสดิ์มุ่งดับยุคเข็ญ ชีวิตมีค่าถ้าหากบำเพ็ญ บารมีเป็นโพธิสัตว์เอ๋ย